โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะทุกคนช่องเอ็มขี้ราดน่องคือวันนี้เราก็จะเอาร้อยห้าเอสนะไป test ก่อนไปทริปนะทุกคนคู่กัดกันนะเราก็จะเอาร้อยห้ากับบังหลมไป test ว่าจะขี่ประมาณสักสามสิบโลทุกคนว่าจะมีอาการแบบไหนบ้างทุกคน โอเคเรา ไปไปตัดคลิปไปตอนกลางคืนเลยทุกคนไปนี่เราก็จะ เอาน้องเชอรี่ไป test นะทุกคนสักสามสิบโลทุกคนก็คือว่าเราก็ก่อนจะไปทริปเราก็จะเอาไป test ก่อนนะกับ นี่ทุกคนบังลม กับ น้องชมพู่นะทุกคนเฮ้ยน้องเชอรี่แล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ ทุกคน เราก็จะขี่กันแบบไปชิวๆนะทุกคน เห็นเราก็ดูก่อนนะดูทุกคนใส่เฟรมข้างเดียวด้วยโคตรเท่ อ่าเป็นไงทุกคน เดี๋ยวเราตัดเครื่องก่อนทุกคน ตอนนี้เราก็ตัดรถก่อนทุกคน ไปเรื่อยๆ โคตรเท่ทุกคน ไปไปก็ไปไปกันเรื่อยๆนะทุกคน โอ้ย โอ้ยทุกคนไม่ได้จับนานจนบินเลยทุกคน โอ้โคตรแรงทุกคน คันนี้ผมก็ไม่ได้ขี่มาเป็นเดือนแล้วทุกคนเพิ่งเพิ่งมาจับครั้งแรกนะมันก็จะไม่ชินมือทุกคน แดดก็ร้อนทุกคน สักรอบไหมล่ะ สักรอบไหมล่ะ <laughs> ทุกคนรอรถว่างก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขี่ให้สักสองสามเกียร์ทุกคนเอาแบบว่าคำขับแบบ วัยรุ่นนะทุกคนขี่กันแบบชิวๆนะเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะทุกคนคือว่าขี่กันแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนรันอินไปเรื่อยๆทุกคน เบรกหลังผมก็ใช้ไม่ได้นะทุกคน โคตรแอค บังลมทุกคน คันนี้ดันโลนะบังลมคันนี้ดันโล ไกลๆผมน่าจะโดนบังลมนะทุกคนแต่ผมไม่กลัวผมพร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการนะทุกคน ว่าไปตัดอ้อยที่ไหนทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ ตัดคลิปไปที่ปั๊มก่อนนะทุกคนเราต้องไปเติมมันก่อนไปทุกคนตัดคลิปไปที่ปั๊มเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงปั๊มแล้วทุกคน โอเคครับตอนนี้เราก็โอ้ย เอ็กแม็กทุกคน ตอนนี้เราก็เติมมันกันอยู่นะทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ร้อยหนึ่งสองคันครับ โอเคครับ เอ็กแบ็ก ทุกคน โอเคครับตอนนี้เราก็เติมมันแล้วทุกคน พลังเก้าห้านะทุกคน ไม่ได้ ยี่สิบไม่ได้ ยี่แปดห้านะทุกคน โอเคทุกคนก็รถมันเยอะนะเราก็ขี่ระมัดระวังกันด้วยทุกคน เออเราจะใส่ก็สามร้อยเลยทุกคน ไปเลยจ้า ยาวยาวไปทุกคน ทุกคนมันเป็นอะไรวะมันบอดวะทุกคน เราก็รอไอ้ตากล้องเราอยู่ทุกคน เป็นไงทุกคนห้าแปดจากห้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ทุกคน ฝ่ายเอาเรื่องนะทุกคน ผมว่า มันแบบว่าท้ายมันได้ไม่ได้ทุกคนแต่ไม่ใช่เดิมนะทุกคนเราเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายหน้าที่ห้าหลังยี่หกนะ มาดิมาดิ เป็นไรวะบอดทุกคน เราก็มันเรื่อยๆทุกคน อาร์ตไม่ไหวแล้วทุกคน อ้าวไปแล้วจ้า ทุกคนผมโคตรแรง อาร์ตก็ไม่ไหวทุกคน น้ำมันก็หนาเออ เฮ้ยทุกคน เอาก็มันเรื่อยเรื่อยทุกคนเราก็เบอร์ห้าเลยต้องสองรอบทุกคน รอก็หนักมาก รถหลังพูดไม่ทันแล้วทุกคน ปาร์ตก็ยานทุกคน ปาร์ตไม่ไหวเลยเสียงงานมันก็ปอบเลยทุกคนยานมันก็ปอบเลย นี่นะทุกคน พ่อมันใหญ่ขึ้นแล้วมันเติมเล็กทุกคนมันไม่สมส่วนนะทุกคน คนโดนมันกบเลยทุกคน สเตอร์มันเล็กนะแล้วก็ขอขอท่อมันใหญ่ทุกคนขอท่อมันใหญ่แล้วคาร์ดมันทุกคนฟังเสียงน่าจะรู้นะมันงาน เออทุกคน แต่ก็ อาการรถปกตินะทุกคน ไม่เคยมีปัญหาอะไรทุกคน วิ่งดีทุกคนแต่คือว่าพอ เหมือนว่าคาร์ดมันเอาไม่อยู่มันก็ รอบท้ายมันจะ ทุกคน โอ้ยน้ำมันอะไรวะ โอ้ย ทุกคนน้ำมันอะไรวะ อืม บันไลแล้ว น้ำมันอะไรไล่วะ น้ำมันอะไรไล่อะ
ไม่มันดันนะ เนี่ยมันดันออกเนี่ยไอ้ที่พอกเนี่ย
อ๋อ
ที่พอกมันละลายเนี่ย
ใช่ ที่พอกเนี่ยน้ำมันมันไหลออกเว้ย
ซื้อมาหาอุดนะอุดเลย
เนี่ยดันออกนี่แต่เครื่องไม่มีปัญหานะปกติ
ได้อยู่นะตัดแค่ตอนนี้นะมันวิ่งแซงไปอ่ะ มันขึ้นไหม ถอยถอยไป
โอเคนะทุกคนก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน test เนื่องจาก test ก็ มีปัญหานิดหน่อยทุกคน น้ำมันเครื่องรั่วทุกคน ขี่ไม่ได้แน่ต้องขี่ไปทุกคนคือว่าน้องว่า ขี่ไปน่าจะพังทุกคน
เอาไว้พี่
เยอะเลยทุกคนดูดิ โคตรเซ็งนะทุกคน โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน test ก่อนไปทริปนะแต่ก็ test ไม่ได้ยาวนะประมาณสัก เกือบยี่สิบโลเอ้ยเกือบสิบสิบฟาโลได้ทุกคน ครับผมก็จบไปแล้วคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มคิดแล้วน้องสำหรับวันนี้เราก็ไปกันก่อนนะทุกคน